ใครเป็นคนที่ชอบซ้อมในการพูดว่าก่อนขึ้นเวทีต้องซ้อมก่อนก่อน present ต้องซ้อมซ้อมแบบสิบรอบยี่สิบรอบแบบพูดทุกบรรทัดเลยต้องเป๊ะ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 อย่างงี้มีปะแล้วมีการสอบครั้งหนึ่งที่เราต้องไปสอบ present ใช่ปะทุกคนรู้ป่ะสิ่งที่เจอคืออะไรมันเป๊ะทุกครั้งทุกครั้งที่เราพูดผิดอะเราจำได้ที่นี่ผิดแล้วแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะมันพูดไงต่อเราก็จะ stun เนี้ยเออสวัสดีครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ อ๋อยินเป็นปะคือมันเหมือนมันมันเป๊ะจนเราแบบเหมือนเราไม่กล้าที่จะมีไอเดียขึ้นมาใหม่ ไม่กล้าที่จะพูด improvise สด หรือว่าคิดสดหน้างานเลยมันเป็นการซ้อมที่มากจนเกินไป การซ้อมเป็นเรื่องดี แต่น็อตอยากให้ทุกคนตอนพูดหน้าจริงเหมือนอยู่หน้ากล้องเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบ enjoy ได้แบบเฮ้ยสนุก ได้เล่นได้อะไรกับผู้ชมให้แบบรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังอยู่คุยกับคนตรงหน้าแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าซ้อมมาอยู่กับตัวเองแบบ เออวันนี้ วันนี้ผม มันก็ดีนะ แต่ถ้ามันจะดียิ่งกว่า คุณลองเปลี่ยนใหม่ ลองกล้าที่แบบว่าจำคำได้แล้ว ลองมาเพิ่ม improvise ลองมาเพิ่มอะไรสดๆ ใหม่ๆ ที่แบบเน้นอยู่ตรงหน้าคนดู เชื่อไหมว่าเนื้อหาก็สำคัญไม่เท่ากับ emotion ที่ทุกคนกำลังส่งให้คนดูอยู่ คนดูรับรู้ได้นะเว้ยต่อให้คุณซ้อมมาเป๊ะมากบางทีเป๊ะมากจนแบบมันไม่เข้าถึงอะไรเขาอะเขาแค่ว่าฟังเออมันดูดีดูเป๊ะ แต่มันไม่ได้ใจคนเลยอะการที่ได้ใจคนคือคุณต้องกล้าสดกล้าอยู่กับคนที่อยู่ตรงนี้ กล้าแค่โฟกัสกับเขากล้าที่ปล่อยทุกอย่างให้เขาโดยที่เหมือนกล้าทิ้งตัว และมันเป็นเนื้อหาของเราอะคุณแม่งรู้ดีสุดอยู่แล้วไปลองดูครับ emotion สำคัญมากกว่าเนื้อหาแน่นอน